ควอนตัมฟิสิกส์ Quantum Physics คือสาขาหนึ่งของฟิสิกส์ที่ศึกษาพฤติกรรมของอนุภาคที่มีขนาดเล็กมากๆ เช่น อิเล็กตรอน โฟตอน และอะตอมโดยใช้หลักการที่แตกต่างจากฟิสิกส์แบบดั้งเดิม หรือฟิสิกส์นิวตัน หลักการพื้นฐานของควอนตัมฟิสิกส์มีดังนี้ หนึ่ง ควอนตัม ควอนทัม ปริมาณของพลังงานในระบบที่สามารถมีค่าได้เฉพาะเจาะจงเท่านั้น ไม่สามารถมีค่าเป็นอย่างอื่นได้ตัวอย่างเช่น อิเล็กตรอนในอะตอมสามารถอยู่ในระดับพลังงานที่เฉพาะเจาะจงเท่านั้น สอง ทฤษฎีคลื่น อนุภาค Wave Particle Duality อนุภาคย่อยของสสารเช่น อิเล็กตรอน สามารถแสดงพฤติกรรมเป็นทั้งคลื่น และอนุภาคได้ขึ้นอยู่กับการทดลองที่ทำกับมัน สาม หลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์ก H E I S E N B E R G S Uncertainty Principle หลักการที่บอกว่า เราไม่สามารถรู้ตำแหน่งและความเร็วของอนุภาคย่อยพร้อมกันได้อย่างแม่นยำ มีขีดจำกัดในการวัดค่าสองค่าเหล่านี้พร้อมกัน สี่ การแทรกแซงของคลื่น Wave Interference เมื่อคลื่นควอนตัมจากอนุภาคสองตัว หรือมากกว่ามาพบกันพวกมันจะสามารถแทรกแซงกันได้ทำให้เกิดรูปแบบคลื่นที่ซับซ้อน ห้า การพัวพันควอนตัม Quantum Entanglement สถานะของอนุภาคสองตัว หรือมากกว่าสามารถพัวพันกันได้แม้ว่าอนุภาคเหล่านั้นจะอยู่ห่างไกลกัน ซึ่งหมายความว่าการเปลี่ยนแปลงสถานะของอนุภาคหนึ่งจะส่งผลต่อสถานะของอนุภาคอื่น ๆ อย่างทันที ควอนตัมฟิสิกส์เป็นสาขาที่ซับซ้อน แต่ก็เป็นพื้นฐานสำคัญของเทคโนโลยีหลายอย่างในปัจจุบัน เช่นเลเซอร์คอมพิวเตอร์ควอนตัม และเทคโนโลยีทางการแพทย์อื่น ฮ่าฮะ